วันนี้ยามาฮ่าให้คุณมั่นใจไม่เหมือนใคร
ห้าปีนะคะนะคะอย่ามาให้ห้าปี
ยามาฮ่าเท่านั้นรับประกันทั้งคัน ห้า ปีค่ะ
ดีกว่ายังไงอะ
มั่นใจกว่าด้วยคุณภาพและการดูแลระดับ วี ไอ พี จาก Yamaha Pro Care ตลอด ห้าปี
รับประกันดีจัดคุ้มค่านานถึงห้าปีห้าปีอย่ามาให้ห้าปี
งั้นโอเค ยามาฮ่าคันนี้ค่ะ
กลับมาเช็คตามระยะทุกครั้งนะคะ
รับประกันทั้งคัน ห้า ปี ต้องยามาฮ่าเท่านั้น
นายอัครเดชทองใจสดนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดการประชุมหารือโครงการกำจัดขยะมูลฝอยชุมชนเพื่อผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์โดยนายพงพลแสนนอกรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานพร้อมในคณะผู้บริหารสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์หัวหน้าส่วนราชการต่างๆนายกเทศมนตรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือผู้แทนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของจังหวัดเพชรบูรณ์ณห้องประชุมชมพูภูพิงโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์วังชมพูวิทยาคมในการประชุมเพื่อหารือโครงการกำจัดขยะมูลฝอยชุมชนเพื่อผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงทำการศึกษาวิเคราะห์และจัดทำข้อเสนอตามประกาศกระทรวงมหาดไทยประกอบกับคณะกรรมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อดำเนินการจัดหาแหล่งกำจัดขยะมูลฝอยที่ถูกต้องตามหลักวิชาการสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์เข้าร่วมหารือเพื่อพิจารณาร่างบันทึกข้อตกลงความร่วมมือดังกล่าวทั้งนี้มีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์หัวหน้าส่วนราชการต่างๆนายกเทศมนตรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดแห่งได้ร่วมแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นในประเด็นต่างๆและร่วมพิจารณาร่างบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกันในการดำเนินโครงการกำจัดขยะมูลฝอยชุมชนเพื่อผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ต่อไป